ห่อหมกปลากระป๋องถ้วยตะไลเขาทำกันอย่างไร ไปดูกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอ วิธีการทำห่อหมกปลากระป๋องถ้วยตะไลจะมีวิธีทำอย่างไร ติดตามได้เลยครับ กิ้วกิ้ว และก็มาที่ส่วนประกอบ ปลากระป๋องจ้า พริกแกงเผ็ดนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ไข่ไก่จ้า กะทินะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ใบโหระพาจ้า พริกแดงจินดานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ใบมะกรูดซอย น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ซอสปรุงรสจ้า เราจะใช้ปลากระป๋องส่วนเนื้อเท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็ทำการ แกะก้างด้านในออกนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะก้างด้านในเราแกะออกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อความสะอาดนี่นะฮะเอาออกเลยนะจ๊ะนะจ๊ะไส้เส้ยเอาออกหมดเลยนะจ๊ะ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  นี่นะฮะ นี่นะฮะเราออกทิ้งเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นำไข่ไก่ลงไปผสมเลยจ้า ตามด้วยพริกแกงเผ็ดจ้า น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ซอสปรุงรสดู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 ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ กะทิดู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 ใส่ลงไปเลย และก็ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปส่วนหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะจ๊ะแล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะไว้แต่งหน้าจ้า จากนั้นเราจะทำการผสมให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดถ้วยตะไลกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาใบโหระพาเนี่ยวางไว้ที่ก้นถ้วยตะไลถ้วยตะไลก็คือถ้วยที่ทำ ขนมถ้วยนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ จากนั้นเราก็ทำการหยอดส่วนผสมของปลาที่เตรียมไว้นะจ๊ะนะจ๊ะใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเติมหัวกะทิลงไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดซอย และก็ พริกแดงจินดาหั่นเฉียง นี่นะเพื่อความสวยงามจ้า จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยพร้อมนำไปนึ่งได้แล้วจ้า ใช้เวลานึ่ง 20 นาทีเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ว้าว ห่อหมกปลากระป๋องกลิ่นหอมๆน่ารับประทาน ฟูสวย ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็นำสูตรนี้ไปทำรับประทานได้เลยจ้า กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า เมนูเด็ดยกขึ้นโต๊ะ ห่อหมกปลากระป๋อง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ ไปละกิ๊บกิ๊บไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่นชา